ฮัลโหล สวัสดีครับ ครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ เราจะมาเรียนรู้เรื่องของ วิธีการทำ Jamovi anova นะครับ เป็น เป็น one way anova ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ขออธิบายก่อนว่า one way anova มันเรียกว่า analysis of variance นะครับ มันคือ anova ทางเดียวนะครับ มันเป็นสถิติในการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยระหว่างกลุ่มตัวอย่างตั้งแต่ สาม กลุ่มขึ้นไปนะครับ ว่ามีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติหรือไม่ โดยมีตัวแปรอิสระเพียงหนึ่งตัวและตัวแปรตามอีกหนึ่งตัว เชิงปริมาณอีกหนึ่งตัว ซึ่งตัวแปรเชิงปริมาณ ที่เป็นตัวแปรตามเป็น dependent อาจจะเป็น continuous variable นะครับ หลักๆเลยก็คือ หนึ่ง ที่จะใช้ไม่ใช่โปรแกรม เอส พี เอส เอส นะครับ ขอโทษที่ ที่ใช้คือโปรแกรม Jamovi เอ๊ะหรือว่าผมยังไม่ได้ติดตั้งเอ่ย ติดตั้งแล้ว เราการใช้ one way anova คือ หนึ่ง เปรียบเทียบความแปรปรวนระหว่างกลุ่ม สอง กลุ่ม between group variance แล้วก็ดูว่าค่าเฉลี่ยของแต่ละกลุ่มแตกต่างกันมากแค่ไหน สอง เปรียบเทียบความแตกต่างความแปรปรวนภายใน within group variance ดูว่าค่าแต่ละกลุ่มมีค่ากระจายมากเพียงใด สาม ความแปรปรวนระหว่างกลุ่มถ้ามีค่าสูงมากกว่าความแปรปรวนภายในกลุ่มยังมีนัยสำคัญนะครับ ก็จะเป็น เอส ศูนย์ กับ เอส หนึ่ง นะครับ อันนี้ที่เราเราเรียนมาเนาะ คราวนี้ มันพูดง่ายๆคือ one way anova มันเป็นการเปรียบเทียบความแปรปรวน ระหว่างกลุ่ม ซึ่ง หนึ่ง ตัวแปรต้น หนึ่ง ตัวแปรตาม และตัวแปรตามต้องเป็นเชิงปริมาณ ครับ อย่างเช่น ตัวแปรต้นอ่ะ เป็นโรงเรียน ก็จะมีโรงเรียน A B C ตัวแปรตามก็คือคะแนนสอบภาษาอังกฤษ ดังนั้น A B C อ่ะมันจะเป็นแค่ชื่อเฉยๆเป็นกลุ่มเนาะ ส่วนตัวแปรตามมันจะเป็นคะแนนสอบ เวลาเปรียบเทียบเราจะเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับนี่คือการเปรียบเทียบเนาะ คราวนี้ วิธีการ ในการใช้อ่ะ ซึ่งอย่างบอกเนาะวิธีการในการใช้ Jamovi มันก็จะใช้ในการเปรียบเทียบความแปรปรวน มาดูนะครับ นี่คือ Jamovi นี่คือ Data Jamovi เราใช้ตรงหนึ่งเราก็ต้องใส่ Data ไปก่อน สมมติว่า Data เป็นประมาณนี้ กลุ่มที่หนึ่ง นี่นะครับ มันก็จะเป็นกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองก็จะเป็น สอง สองสี่ สองสี่หกสี่สองสี่หกสี่ สอง เก้า ห้า สาม แปด ต่อไปนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่สามก็จะเป็น หก สาม เจ็ด ห้า สอง แปด สี่สามเจ็ด อ่ะเอาเป็นการเปรียบเทียบเป็น one way anova เปรียบเทียบค่าเฉลี่ยภายในกลุ่มภายในกลุ่ม อย่างเช่นโรงเรียนมีสามโรงเรียน เปรียบเทียบคะแนนผลการสอบของสามโรงเรียนเนี่ยเปรียบเทียบภายในกลุ่มนะ จะเปรียบเทียบยังไง ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ หนึ่งเราก็ต้องกำหนดก่อนว่า ตรงเนี้ย เราจะให้มันเป็นกรุ๊ป ตรงเนี้ยเราจะให้มันเป็น อะไรดี A นั่นแหละ แต่เป็นมาเป็น continuous แล้วกัน จะได้ประมาณนี้ คราวนี้วิธีการวิเคราะห์นะครับ ก็ไม่ยาก ไปที่ analysis anova ก็ one way anova เลย นี่คือมันมีความแปรปรวนเกิดขึ้นเนาะ one way anova ตัวแปร dependent มันก็เป็นตัวแปรเชิงปริมาณเท่านั้น ตัวแปร group variance ก็เป็น group ก็เป็นตัว C ไหม C ไหม ตัว G ต่างหาก ก็จะเป็น anova นี่ฮะแล้วก็ใส่ descriptive point homogeneity homogeneity ทดสอบ แล้วก็เราประมวลผลทุกครั้งที่เวลาโทรทดสอบให้ assumption เห็นไหมว่า Shapiro ใช้กับกลุ่มตัวอย่างที่ ต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับ ก็เป็น ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดหนึ่ง โอเค not sig is okay homogeneity ก็ p ศูนย์จุดสอง ก็ not sig okay mean q q เป็นเส้นตรง โอเค ผ่าน แล้วไปดูค่า one way anova ก็จะเห็นว่า ความแปรปรวนนะครับ ก็คือ ค่า f มีเท่ากับหนึ่ง แสดงว่าอะไร ก็จะเห็นว่าความแปรปรวนทั้งสามกลุ่มเนี่ย มันยังไงเอ่ย มองเห็นไม่ชัดใช่ไหม ดังนั้น วิธีการไม่ยาก ไม่ยากนะครับ เราต้องหา ในเมื่อเรามีนี่เราก็ต้องหาก็ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถ แล้วก็ให้มันหา หาว่าที่เราหามามีอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นภาพความแสดงความเรียนโนวานะครับวิเคราะห์ค่าเฉลี่ยค่า h ก็คือค่าสถิติของ f ใช้ในการทดสอบความแตกต่างค่าเฉลี่ยของสองกลุ่มเนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่ง df ก็ประมาณนี้ p value ก็คือ มากกว่านี้แสดงว่าไม่ซิก มันไม่มีหลักฐานเพียงพอในการผสมปฏิเสธสมมติฐานว่าง เอส ศูนย์ หรือการในไม่มีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติระหว่างกลุ่ม แสดงว่ากลุ่มทั้งสามกลุ่มอ่ะ มันไม่มีความแตกต่างกัน เพราะว่ามันไม่ซิก อืม F value คืออะไรอ่ะ F value คืออะไร F value ก็คือค่าสถิติที่ใช้ใน anova analysis of variance นะเปรียบเทียบความแปรปรวนระหว่างกลุ่มนะครับ เป็น between ระหว่างกลุ่มและภายในกลุ่ม อ๋อคือความแปรปรวนระหว่างกลุ่มนะ มันอยู่ที่หนึ่งซึ่งมันก็ ก็คือว่า ต่ำอยู่นะ แต่คราวนี้มันไม่ซิก ไม่ซิกหมายความว่า ไม่ซิกหมายความว่าอะไรเอ่ย ไม่ซิกคืออะไรเอ่ย ในการปฏิเสธ เอช ศูนย์ ไม่ซิกก็คือยอมรับ เอช ศูนย์ ไง มันยอมรับ เอช ศูนย์ เนาะ ไม่ซิกคือยอมรับ เอช ศูนย์ ก็ไม่มีความแตกต่างอย่างไรสำคัญ ดังนั้นอ่ะ ก็แสดงได้ว่าทั้งสามกลุ่มความแปรปรวนเนี่ยไม่มีความแตกต่างกัน โรงเรียนไหนก็จะได้ผลคะแนนที่ ใกล้เคียงกัน มาดูกลุ่มที่หนึ่งนักเรียนเก้าเก้าเก้าค่าเฉลี่ยเป็น หกจุดหกเจ็ด สี่จุดเจ็ดสาม เป็นห้าเงี้ย พอมาดูค่า เอส ดี หรือค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานในการกระจายข้อมูล มีกระจายอยู่ที่ประมาณ สาม อันนี้สอง อันนี้สอง ก็ค่าคลาดเคลื่อนก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เป็นหนึ่ง จะเห็นว่า ค่าเฉลี่ยทั้งสามกลุ่มเนี่ย เอส ดี เนาะ มันแตกต่างกันแค่เล็กน้อยเอง ดังนั้นอ่ะผล anova จึงบอกว่าไม่มีความแตกต่างในสำคัญสถิติของทั้งสามกลุ่ม อันนี้เป็นการทดสอบ anova นะครับ ได้เนาะ